สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็น ตะกรุดจานมือนะครับของหลวงปู่กาหลงนะครับเป็นเนื้อเงินผสมนะ มีมาหนึ่งหนึ่งดอกนะครับ ด้านหลังก็เป็นโปสการ์ดนะครับ ก็ ก็คือเช่าตะกรุดก็แถมโปสการ์ดหลวงปู่ไปด้วยนะครับไปเลี่ยมแขวนรถได้นะครับ ตะกรุดนี่น่าใช้นะครับเป็นตะกรุด จานสดนะครับจานมือ พร้อมหลอดขึ้นคอเลยเอาแปดร้อยบาทนะตะกรุด จานมือหลวงปู่กาหลง หลวงพ่อหอมวัดชาวัดชากหมากนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับสองสี่เก้าแปดหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก พระสภาพสัก เป็นพระเกณฑ์เป็นแกะบล็อกตื้นนะครับแกะตื้นนะถ้าจะไม่นูนมากนะครับ สองสี่เก้าแปด เลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะหลวงพ่อ ก็เอาพันหนึ่งแล้วกันนะหลวงพ่อหอมเอาพันหนึ่ง หลวงปู่ขาวนะครับมีตอกโค้ดด้านหน้าด้วย เหรียญหลวงปู่ขาวปีสองศูนย์ เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท พร้อมเลี่ยมกันน้ำห้าร้อยบาท หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ชาตการสองร้อยปีนะครับห้าร้อยบาท ชาตการสองร้อยปี รถสะพานสูงห้าร้อยบาท ขุนแผนนะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบกพึ่งนะครับ อ่า เอาหนึ่งพัน สองร้อยบาทครับหนึ่งพันสองร้อยบาท นี่ผสมสีผึ้งนะหลวงพ่อทาบเลยนะครับ ด้านหลังเป็นกระดานนะ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทหลวงพ่อทาบ <coughs> อือฮึ เหรียญ หลวงพ่อคลี่นะครับ หลวงพ่อวัดประชาโม สิตารามนะครับ เป็นกระไหลทองลงยาน้ำเงินกับกระไหลทองยาแดงนะฮะ ที่ระลึกวางศาลาอุปสมบท ปีที่เจ็ดนะนี่ราคาเก่าเขาเลยนะห้าร้อยบาท เดี๋ยวขอดูสักเหรียญหนึ่งนะ เขาบอกเจ้าของเมื่อก่อนเล่นกันเป็นพันนะครับ ราคาห้าร้อยนี่หลายสิบปีแล้วนะครับแปะไว้ สองห้าสองสี่นะครับ โอสถปีปีที่เจ็ด ที่ระลึกปีที่เจ็ด สมุดวิจารณ์หลวงพ่อ ตลาดหลวงพ่อคลี่นะครับหลวงพ่อคลี่ คู่นี้นะครับ คู่นี้เอาไปแปดร้อยแล้วกันนะเอาไปไว้แปดร้อย พระชัย พระชัยกุอยุธยานะครับอันนี้เป็นพระกุอยุธยา พระชัยพระชัยพระกุมีกิ่งนะครับ อ่ามีกิ่ง พระชัยอยุธยาพระชัยอยุธยานะครับ พระชัยอยุธยา พระชัยอยุธยาเอา หนึ่งพัน บาทนะเอา หนึ่งพัน บาท นี่ได้นี้มาครับ เครื่องราง ลูกอมชั้นมากหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับเจ้าของ เจ้าของใช้อยู่เนี่ยแล้วก็ พอดีเขาไปเลี่ยมใหม่เอาไปเลี่ยมใหม่ แล้วก็สั่งช่างแกะชื่อหลวงปู่ติดมากับกรอบเงินด้วยครับแล้วก็ รู้สึกว่าใช้ได้ใช้ยังใช้ไม่เท่าไหร่นะเอามาก็เอามาขายนะครับต้องการใช้เงินนะ นี่ดูจีวรนะครับจีวรนี่ แห้งจริงๆเลยนะแห้ง แล้วตัว หมาก ชั้นหมากนี่หลุดออกมาติดกับกรอบเลยนะครับ นี่ติดออกมาหลุด หลุดจากจีวรทะลุทะลุจีวรออกมาติดพลาสติกได้นี่คือว่าต้องเก่าจริงนะครับ ต้องเก่าจริงนะไม่เก่าไม่จริงไม่หลุดออกมานะ เพราะจีวรเขาก็นั่นก็หนาอยู่แล้วนะอันนี้จีวร จีวรแห้งจริงๆนะแห้ง ไม่มี รอย ความชื้นตรงไหนนะจีวรแห้งจัดเลยนะฮะ ตัวหมาก ในจีวรเนี่ยหลุดออกมาติดพลาสติกได้ต้องเก่าขนาดไหนฮะคิดดูแล้วกันเนาะ ลูกนี้นะครับเขาเลี่ยมมานะเขาบอกเขาเลี่ยมมาสั่งทำพิเศษเนี่ย เกือบ สองพัน นะครับ อ่าลูกนี้นะเอาไวๆเลยนะพี่นะเอาเอาไป ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมเคยขายไม่เลี่ยมเงินขายไปตก สี่พันห้าร้อย หรือเท่าไหร่อันนี้เลี่ยมเงินแล้วเนี่ยเอา ห้าพันห้าร้อย บาท <coughs> เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ พระปฐมเจดีย์ยาธรปีศูนย์หก หลวงพ่อ จำชื่อได้นะของนครปฐมนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นกระไหลทองนะ กะไหลทอง เอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันปีเหรียญเก่าปีลึกนะ หนึ่งพัน บาท เหรียญปราบอริราชหลวงพ่อเอียนะครับสวยแชมป์เลยผิวมันปูนะครับตอกโค้ดนะ ปราบอริราชหลวงพ่อเอีย สวยๆเลยนะครับ เหรียญปราบอริราชหลวงพ่อเอียนะเอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทจมูกนี่เป็นที่บล็อกนะ ชื่อดีนะครับปราบอริราช สวยๆคมๆเลยเอา สองพัน บาท รูปหล่อหลวงพ่ออีปีหนึ่งห้านะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะรุ่น ประสบการณ์สูงนะครับรูปหล่อหลวงพ่ออีปีหนึ่งห้า พระสวยผิวหิ้งนะครับ อุดกิ่งใต้ฐานนะ ปีหนึ่งห้า หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะเอาไวๆนะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท หลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนปีสอง สองหนึ่งนะครับ หลวงปู่แหวนปีสองหนึ่ง สมเด็จ สร้างตึก สร้างตึก สร้างตึกพยาบาลนะครับเป็น ชุบนิกเกิลนะครับ กระไหลเงินนะกระไหลเงิน องค์นี้จะบอกว่าพิเศษนี่นะครับพิเศษตรงนี้นะครับจานนะจาน จานซ้ายขวาเลยนะจานซ้ายขวานะครับ นี่รอยจานนี่ถ้าตะแคงนี่ถึงจะเห็นนะถ้าเกิดว่า ไม่ตะแคงนี่ไม่เห็นนะผมเพิ่งจะเห็นนะเหรียญที่มีรอยจานก็เหรียญเหรียญแรกเลยนะ นี่นะครับน้อยมากนะที่หลวงปู่จะจานให้นะครับ นี่นะด้านบนด้วยนะ เหรียญจานนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ปีสอง หนึ่งนะปีสองหนึ่งสร้างตึก โรงพยาบาลปีสองหนึ่งนะฮะพร้อมรอยจานเอาไปแปดร้อยบาทหลวงปู่แหวน อันนี้ก็หลวงปู่แหวนนะครับอันนี้ปีสองศูนย์ อันนี้เป็น อันนี้อ๋อวัดอันนี้วัดสร้างนะครับปีสองศูนย์ วัดสร้างปีสองศูนย์อันนี้เอาห้าร้อยบาท เหรียญนี้ห้าร้อยบาท เหรียญสวยนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับสนใจ องค์ไหนนะครับติดต่อ <coughs> ช่องทางติดต่อนะครับมี Facebook นะ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับหรือ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code จากนี่ก็ได้นะครับจาก สแกนบาร์โค้ดก็ได้นะบาร์โค้ด ไลน์ นะครับ อ่าสนใจก็ <coughs> หรือเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดอันนี้เพิ่มช่องทางติดต่อทาง ไลน์ เอ้ยทางเฟซให้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี ไลน์ นะ ใครสนใจองค์ไหนก็ทักถามมาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ